กิจกรรมนำเสนอแนวคิด ประสบการณ์ และแรงบันดาลใจเกี่ยวกับผู้นำทางการศึกษายุคใหม่ TED Talk สำหรับนิสิตบัณฑิตศึกษา หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต และหลักสูตรการศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสัมมนาหนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร โดยมีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปกรณ์ ประจันบาน คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งกล่าวเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ และได้ให้เกียรติเป็นคณะกรรมการในการตัดสินกิจกรรม TED Talk ร่วมกับนายสุรินทร์มั่นประสงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดอกเตอร์วีระแข็งกสิการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนั้นยังมีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งประกอบด้วย Assistant Professor ดอกเตอร์ Henry U Anchunda ผู้ช่วยคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ และดอกเตอร์สิริวรรณขวัญมุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์
ให้เราคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราหวังผลใหม่แต่ใช้วิธีการเดิม เราจะได้คำตอบเลยว่าไม่มีทาง ถ้าหวังผลใหม่แต่ใช้วิธีการเดิม บอกได้เลยว่าไม่มีทาง
ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ที่ส่งเสริมให้นิสิตทุกท่านในสาขาบริหารการศึกษา ได้พูดสร้างแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ตรง เหตุการณ์ หรือความรู้ด้านการศึกษา และสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน แรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจ จากการมีส่วนร่วมของผู้นำการศึกษา ซึ่งส่งอิทธิพลต่อผู้อื่นและจะเป็นแรงผลักดันเพื่อการขับเคลื่อนที่ดีในด้านการศึกษาในอนาคต
I want to wake up in every morning to eat the red chicken.
สามารถส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ พัฒนาการทางอารมณ์ และการมีเจตคติที่ดีของบุคลากรในองค์กร โดยการส่งเสริม หรือแรงจูงใจ ส่งผลให้มีการปรับตัว และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาเทคโนโลยีในสังคมปัจจุบันที่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและตลอดเวลา
หรือท่านอยากจะเป็นผู้บริหารที่ไม่ยึดติดกับเก้าอี้แห่งอำนาจตัวนี้เลย แต่ท่านจะได้เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของครูไทยของลูกน้องของท่านไปตลอดกาลขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นต้องตบมือให้คณาจารย์นะครับ ที่จัดกิจกรรมนี้ ผมเชื่อว่ามีที่เดียวมีที่เดียวในโลกที่จัดที่เฉพาะที่พวกเราการศึกษา มันเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับ การพูด การสื่อสารเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับนักบริหาร เราจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไร ถ้าคนไม่เห็นด้วย จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไร ถ้าลูกน้อง ไม่มีความเชื่อในสิ่งที่เราพูด เพราะนั้นมันมีความสำคัญมาก
การศึกษาไม่ได้เตรียมพร้อมเราสำหรับอนาคตที่แน่นอน แต่เตรียมเราให้พร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน การศึกษาที่แท้จริงคือการสร้างพลเมืองโลกที่พร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกแห่งนี้ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือ
โดยผู้นำจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนที่มุ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งจากภายในตัวบุคคลและภายในองค์กร ช่วยส่งเสริมให้ผู้คนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ และเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จในอนาคตและองค์กร
คุณ กมลพร รัตน์อินครับ เก้าอี้แห่งอำนาจนั่นเองนะครับ
เป็นนิสิตปริญญาโทนะคะ
เด็กที่หนึ่งนั่นเองนะครับ
เซกที่หนึ่งค่ะ โอ้เสียงดังกึกก้องนะคะ แสดงว่าผลการตัดสินนี้เป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ได้รับเกียรติบัตรพร้อมโล่รางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะคะ สวยงามมาก